เขากินเหลือๆมาเขาเทมาให้เรากิน ก็เหมือนกับสุนัขจรจัด
พอเราถูกไล่ออกเราอยู่กันมานานเขาก็ไม่ถามเราสักคำ
คิดอยู่ค่ะถ้าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเราค่ะ
ทำงานก็ไม่มีงานทำลูกก็เรียนต่ออยู่นี่แล้ว
หนูอยู่ประเทศพม่าค่ะเป็นกะเหรี่ยงสัญชาติกะเหรี่ยงค่ะปัจจุบันนี้ก็ทำงานเป็นผลิตผ้าเสื้อผ้าค่ะเย็บผ้า
มาจากประเทศเมียนมาค่ะ สัญชาติกะเหรี่ยง ทำงานเป็นแม่บ้านค่ะ
มาอยู่เมืองไทยก็10 กว่าปีแล้วค่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีงานทำอะมันตกงานแล้วตั้งแต่โควิดมานี่แหละ
ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยก็ทำงานอาชีพแม่บ้านตลอดค่ะเข้ามาตั้งแต่อายุแบบ ย่าง13อะไรอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันนี้ย้ายนายจ้างได้ประมาณ3 เดือนแล้ว3 เดือนกว่าแล้ว เนื่องจาก โอกาสผลกระทบโควิด คือปัญหาหลายๆอย่าง
มีเพื่อนทำงานด้วยกันตีค่ะแต่ตัวเองไม่ตีค่ะ
ใช่ติดโควิดติดแล้วก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ในบ้านเฉยๆ
พยายามอยู่ รักษาระยะห่างกับเขาแล้วก็ ไม่ไปใกล้เขาแล้วก็ไม่ไปร่วมกินอาหารกับเขาแต่คอยช่วยเหลือเขาห่างๆ ซื้อน้ำซื้ออาหารให้เขาไปวางไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดแล้วแต่ตอนนี้หางานทำเขาก็ไม่เคยรับเท่าไหร่เพราะเราไม่มีบัตรสีชมพูแล้ว
คือสถานการณ์โควิดนี่แย่มากเลยค่ะ ร้านอาหารก็ปิด โรงงานก็ปิด เพื่อนๆก็ไม่มีงานทำก็ต้องกลับบ้านกัน
ถ้าเราไม่อยู่ใกล้เราไม่ช่วยเหลือกันก็ ลำบากมากค่ะกว่าผู้ใหญ่เขาจะมาช่วยเหลือก็บางทีก็ยังมาไม่ถึงยังไม่ว่างอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเขาบอกว่าบางทีก็บอกว่าโรงพยาบาลไม่พอแล้วก็เราเป็นคนต่างด้าวด้วยแล้วก็อะไรอ่ะไม่มีคนมารับอะค่ะแล้วบางทีจะไปส่งก็ไม่รู้จะไปส่งที่ไหนโรงพยาบาลนู้นก็ไม่รับก็รู้สึกแย่เหมือนกันที่เจอแบบนี้
ปีหน้าบัตรมันขาดแล้วอะปัญหาก็ไม่เคยมีตังค์ใช่ไหมทำงานก็ไม่มีงานทำขาดแล้วจะไม่รู้ไปอยู่ไหนอีกลูกก็เรียนต่ออยู่นี่แล้ว ต่อไปอีกก็ยังไม่คิดเลยเนี่ย
เหมือนกับว่ามีคนไทยที่ทำงานด้วยกันนะคะเขาใส่ร้ายป้ายสีเรานะคะ
ประเทศเธอไม่ดีเหรอ ทำไมต้องมาทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเขาทำเหมือนเราไม่ใช่คนค่ะ
ก็ลำบากอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีที่อยู่ไม่มีงานทำอะไรอย่างนี้คิดอยู่ค่ะถ้าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเราค่ะถ้าไม่มีที่อยู่จริงๆ
ในมือก็มันมีเงินแค่200เองแล้วก็เงินเดือนพี่ก็เขาก็ไม่จ่ายค่าเช่าก็เขาก็ไม่จ่ายให้ แล้วก็ช่วงเวลาที่บาร์ก็ขาดอายุเราก็ต้องบาร์ด้วยทีนี้มาเป็นผลกระทบไปหมด
เมื่อก่อนนะก็โกรธอยู่นะทำไมประเทศนอกเขาเรียกต่างชาติทำไมกัมพูชาเมียนมากับลาวนี่หัดเรียกต่างด้าว
เขากินเหลือๆมาเขาเทมาให้เรากินก็เหมือนกับสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง
พอเราถูกไล่ออกเราอยู่กันมานานเขาก็ไม่ถามเราสักคำนึงว่าเป็นเพราะอะไร
1 ปีได้แค่ 2,000 บาทก็ถือว่านิดเดียวค่ะเพราะเราทำงานทั้งปีทำงานทั้งวันถูบ้างกวาดบ้างรีดผ้าสารพัดอย่าง
เขาไม่คำนึกถึงเลยว่าเออออกไปงานเนี่ยเออยู่กับนานนั่นนะเขาไม่คำนึกถึงเลยอะ
จะล้อเลียนเราว่าเราพูดไม่ชัดเขาก็ขีดเราได้เขาก็จะหัวเราะเขาแกล้งให้ล้างพึงบ้างเขาให้ล้างให้หมดเลยแล้วก็เขาถึงให้กลับ
ถามว่างานโอเคไหมก็แค่พออยู่ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ ถูกเอาเปรียบ
ไม่ต้องไปดูถูกใครค่ะอย่าให้เขาคิดถึงใจเขาใจเรามนุษย์เหมือนกันคงเหมือนกัน